ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับประตูบุญญเกียรติวงศาจำกองหลัง3คนมีนำยุนแจบรินเดอร์เอนริเก้พศวีเหมือนมาศ
ปาดเปรียวอยู่นะครับ36 ปีไปแล้วริคาโด ซานโตส เอาครับเกมเริ่มนะครับบุรีรัมย์ในชุดสีน้ำเงินกรมท่าเป็นฝ่ายเคลียร์บอล ธีราทร เปิดลูกนี้โด่งเข้าไปในกรอบเขตโทษบอลเลยลึกมาถึงสุภชัยใจเด็ดไหลเข้าช่องเอาครับบอลมาถึงอองทู หยอดลูกนี้มาชิโกซี่หลุดมาเดียวเดียวเสียเวลาแล้วก็ยิงหูชนคาน
ล้ำหน้านี่ครับโอ้ จังหวะที่ออกตัวครับ เดี๋ยว ถ้าไม่ล้ำโอ้มี
เข้าไปตรงเส้นกรอบเขตโทษบอลลอยมาเอาครับหาจังหวะอยู่อาทิตย์คืนลักษณกิจโอ้โหลูกนี้ปัดทิ้งครับ บุญเกียรติ
ครั้งแรกของบุรีรัมย์ครับจากธนกฤษครับโอ้ ติดอ่องทูนะครับทำให้บอลฉลับตกพื้นและบุญเกียรติก็ต้องปัดทิ้งไปก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ
เปิดมาให้กับสุมัญญาเปิดพุ่งขึ้นไปให้ริคาโดซานโตสแต่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ลูกนี้ยังแต่งต่อซัดโอ้โห บุรีรัมย์สำหรับการเอาชนะแนวรับของคู่แข่งธนกฤษหลุดเข้ามาอ้าวแล้วลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินเป่า
ธนกฤษก็มา เข้าสกัด ก็โดนบอลด้วยโดนคนด้วยครับนำยุนแจการลงสนามเนี่ยครับเช็คกับ VR อยู่ครับคุณณัฐิชูสุวรรณ
ให้จุดโทษ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ให้จุดโทษ
จังหวะก้ำกึ่งตรงเส้นกรอบ18หลา
ธีรดลซัดลูกนี้ 1-0 ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วนะครับ1-0จากจุดโทษของธีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ
คลายความกดดันให้กับเจ้าบ้านด้วยครับโอ้ยิงเข้าไป ถือว่าพุ่งผิดทางครับ บุญเกียรตินะครับ
พยายามอ่านหน้าเท้าของธีรดลนะครับ แต่โดนหลอกด้วยหน้าเท้า ครับมาดูว่าลือบดินเปิดพุ่งเข้ามาพีระดลพักให้แล้วลูกนี้ตวัดโดยอาทิตย์โอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับ
มาจากนฤบดินทร์ครับที่เปิด ขนานมาแล้วพักอกให้เลยครับแล้วตวัดกลับตัวยิงอาทิตย์มันหักมากไปครับ นี้ทำสวยครับบุรีรัมย์
กลับมาชมเกมกันต่อนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในครึ่งเวลาแรกออกนำอุทัยธานี FC ไป1-0นะครับเป็นจุดโทษของทางพีรดลโหโล่งเหมือนกันครับเอาครับสุมัญญากระดกบอลมาจะให้กับชิโกซี่ช่วยความเร็วลูกนี้หลุดเข้ามาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหไปติดขาของทางศิวรักษ์
ไปก่อนครับล้ำไม่ล้ำก็ต้องเล่นไปก่อนจังหวะนี้ครับ นี่ครับแซงทางรัตนากรมาดีที่ศิวรักษ์ super save นะครับ ออกมาปิดมุมได้ทันครับเซฟด้วยขาครับ วัย39
ยังเล่นได้อยู่ไหลเข้ามาให้สุภชัยสุภชัยยิงด้วยซ้ายโอ้โห 2-0 โอ้โหอย่างงามเลยครับสุภชัยใจเด็ด
ร้อนแรงต่อเนื่องครับเป็นลูกที่5แล้วจาก4เกมหลังสุดครับปั่นด้วยซ้าย สุดสวยครับ พุ่งไงก็ไม่ถึงครับ เรือบดินครับดึงมาได้2คนแล้วไหลมาจังหวะนี้ปั่น บอลมันหนีมือบุญเกียรติครับดูมุมนี้ครับ ปั่นด้วยซ้ายนะครับพุ่งสุดเหยียดแล้วไม่ถึงครับโอ้
เข้าไปในกรอบพีระดลไหลมาจะให้สุภชัยคืนมาธนกิจยิงลูกนี้ไปตรงตัวครับของทางบุญเกียรติแล้วออกบอลเร็วเลย
เกียรติครับ ไขว้คือหลังมาให้ครับสุภชัยใจเด็ดแล้วยิงลูกนี้ ลาบริเนอร์ก็ไปบาดเจ็บจังหวะที่เข้าไปสกัด ทางด้านของสุภชัยเลยครับ
ธีราธรเปิดโด่งๆขึ้นมาสุภชัยมงแล้วก็ลูกนี้หูไปโดนตัวพีระดลแล้วก็ไปตรง
ชมโอกาสของบุรีรัมย์ก่อนครับธีราทรเปิดโด่งมานี่ครับมงตั้งเข้าไป บอลมาเร็วครับ พีโดนก็ไม่รู้จะเล่นท่าไหนครับ
จริงๆครับเอาครับสุภชัยเดียวเดียวสุภชัยซัด 3-0 เลยครับโอ้โหลูกนี้ธนกิจที่ต้องบอกว่า ช่องนี้เหลือๆเลยนะครับไม่ล้ำ
น้ำหนัก ครับ สุภชัยก็ขยับหลอกหนึ่งจังหวะจนบุญเกียรตินั้น ขาตายครับ ก็เป็นลูกที่2ของสุภชัยในเกมนี้ครับ แล้วก็เป็นลูกที่
ธีระดลดึงบอลไว้แล้วไหลต่อมาข่าวสิทธิ์แต่งข่าวสิทธิ์ตวัดมาวุฒิคิสเข้าซ้ายไหลอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับข่าวสิทธิ์โอ้โหสุภชัยนี่อยู่ตำแหน่งล้ำหน้าแล้วหยุดเล่นไม่เล่นนะครับดูครับ
จังหวะที่เขาเสร็จแล้วครับไหลมาที่วุคิช คืนไปแล้วสุภชัยรู้ว่าล้ำหน้าปล่อยเลยครับโอ้โห ยิงจ่อๆแบบนั้นนะ
ครับคือเข้าสิทธิ์เนี่ยไม่ล้ำแน่ครับเพราะว่ามาใช้
ครับ
มีช่องเยอะมีเป้าเยอะไหลมาเอาครับหาจังหวะแล้วก็ยิงโดยเสกสรรมาแต่ว่าไปติดบล็อกเอาไปติดมาวุฒิคิส ลากมาแล้วโดนจิ้มได้ฟาวล์และผู้ตัดสิน เป่าหมดเวลาการแข่งขันเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ